วานนี้ มีกรณีปรากฏในสื่อออนไลน์ Facebook อิ่มใจที่ได้สู้ โพสต์คลิปวิดีโอ เป็นทหารใช้อาวุธปืนข่มขู่คู่กรณีบริเวณทางด่วน ท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยมีอะไรบ้างวะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากลางอย่ากลาง
ขับรถกวนตีนนะ
เอามึงปาดกูก่อนเดี๋ยวนี่ราชการนะครับ นี่ข้าราชการด้วย นี่ดูไว้นะครับนักรบด่านเถื่อน นี่กลาง กลางมากเลยถือปืนลงมาด้วยโอ้โห สังกัดอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันถือปืนมาด้วยเดี๋ยวมึงเจอกันเนี่ยอร่อยกู
โอ้ คนที่เป็นคู่กรณีก็ไม่กลัวนะ ส่วนคนที่ลงมาก็ในเครื่องแบบเลยท่านผู้ชมฮะ อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละ เมื่อวานนี้โฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยพลโทธีรพงศ์ปัทมสิงห์ ณ อยุธยาบอกนะครับว่า
เดี๋ยว
จากการตรวจสอบข้อมูลพบว่า
เอามึงปาดกูก่อนเดี๋ยว
ภาพที่ปรากฏนายทหารคนนี้ เป็นกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยจริง
ซึ่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานต้นสังกัดไปควบคุมตัวเอาไว้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยจะไปตรวจสอบการครอบครองอาวุธปืนแล้วก็การพกพาไปในที่สาธารณะแล้วก็ให้สรุปผลการสอบสวนให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดทราบภายใน 48 ชั่วโมง
เนี่ยเราได้รับรายงานเรื่องนี้หรือยังครับพี่
อ๋อได้แล้วเดี๋ยวพี่เตรียมจะแถลงกันเนี่ยสักครู่
อ๋อก็คือเตรียมข้อมูลอยู่นะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ส่งให้
ครับแล้ว ผบ.ทราบเรื่องแล้วไหมครับพี่
ทราบแล้วทราบหมดแล้วครับ
ทราบแล้วสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวพี่ออกเลยได้ไหมแป๊บนึง
อ๋อได้นั้นเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวประมาณสักบ่าย 3เนี่ยแถวบ่าย 3
ได้
ไหนดูคลิปอีกสักทีสิตะกี้ดูไม่ทันนะ
นักรบด่านเถื่อน นี่
เฮ้ยมีอะไรบ้างวะ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากลางอย่ากลาง
ขับรถกวนตีนนะ
เอามึงปาดกูก่อนเดี๋ยวนี่ราชการนะครับ นี่ข้าราชการด้วย นี่ดูไว้นะครับนักรบด่านเถื่อน นี่กลาง กลางมากเลยถือปืนลงมาด้วยโอ้โห สังกัดอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันถือปืนมาด้วยเดี๋ยวมึงเจอกันเนี่ยอร่อยกู
อ้าว เดี๋ยวตามกันดู